สวัสดีครับ สวัสดี FC และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาแรกสาขาใหญ่นั่นเองนะครับที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตสต็อกนะครับโซน A ของบริษัทเพชรยนต์นะครับรวมรถเก๋งที่เรทผ่อนไม่ได้แพงมากนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง มีคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับอ่ะมาคันแรกกันได้เลยนะครับพี่ๆกับเจ้า Vios Gen 2 คันนี้นะครับพี่ๆกับราคา เดี๋ยวผมให้ดูหน้าป้ายเลยนะครับแบบไม่โกหก 199,000 บาท รถปี 2021 เลขไมล์140,000นะครับพี่คันนี้โครงสร้างเกรด A นะครับเป็นรถโครงสร้างเกรด A นะครับไม่ใช่ รถมือ2นะครับผมการันตีในเรื่องของโครงสร้างมาให้นะ ไม่โดนย้อมแมวแน่นอนนะครับแล้วเครื่องยนต์เงียบมากนะครับสำหรับ Vios คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆ 4,000 ไปปลายๆนะครับเพราะว่าผ่อนได้แค่ 6 ปีเท่านั้นนะครับก็อาจจะทำให้เรทผ่อนค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแต่ถ้าพี่ๆคนไหนจะซื้อสด inbox มาได้เลยนะครับ inbox มาได้เลยสำหรับภายในนี่ให้ดูได้เลยนะครับชิ้นพลาสติกทุกอย่างใหม่กริบไม่มีแตกไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับในส่วนของเบาะก็เช่นเดียวกันนะครับแน่นๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ Vios Gen 2 คันนี้นะครับหล่อเหลาเอาการนะครับกับตัวเริ่มต้นแบบนี้นะครับอ่ะมาด้านหลังกันนะครับเฉพาะโซน A เท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้นะครับข้างหลังจะเป็นในส่วนของ Honda BRV 1.5 SV นะครับคันนี้ราคา 469,000 บาท ราคาหันลงแล้วนะครับพี่ๆน่าจะเห็นกันชัดนะ 469,000 บาท รถปี 2019 กับเลขไมล์ 60,000 โลเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว SV นะครับพี่ๆหล่อๆเลยนี่ครับสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆนะครับสำหรับตัว SV คันนี้พวงมาลัย multifunction นะครับปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้ เรียบร้อยแล้วในส่วนของตรงนี้ นะครับค่อนข้างที่จะหล่อมาก ภายในได้เบาะหนังนะครับสีดำตัดแดงแบบนี้เลย สำหรับ BRV คันนี้ได้ 7 ที่นั่งนะครับสำหรับ BRV คันนี้นะเป็นรถ 7 ที่นั่งด้วย หล่อมากๆนะครับผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท นี่สำหรับผู้โดยสารตอน 2 ด้านหลังเนาะก็อาจจะอยู่ข้างในนิดหน่อยนะครับอาจจะพอมองเห็นหน่อย แต่ก็กว้างนะพี่ไม่ได้เล็กนะ อันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ไปในส่วนของ PPV ไม่ไหวนะครับไปในส่วนของ SUV ไม่ไหวโอเคพี่มานี่เลยนะครับ BRV คันนี้ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับกับนิสสันมาร์คคันนี้รถปี 2019 กับเลขไมล์50,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ถือว่าราคาดีนะครับเพราะว่าได้รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับจะไม่เหมือนคันที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Vios ตัว Gen 2 เมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นรถปีเก่า ซึ่งเวลาจัดดอกจัดไฟแนนซ์เนี่ยดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะอ่วมแล้วจัดได้แค่ 6 ปีนะครับเลยทำให้เรทผ่อนมันสูงเกินจนเกินไปนะครับ สำหรับรถปีเก่า แต่ถ้าคันนี้นะนิสสันมาคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ประมาณ 4,500 นะครับรถปี 2019 เลขไมล์แค่ 50,000 กับราคา 269,000 บาทนะครับภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำอันนี้ก็เหมาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันเนาะในส่วนของชิ้นพลาสติกเนี่ยพวกนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับจากเจ้าของเดิม อันนี้คือใหม่มากแล้วก็คุ้มค่าจริงๆสำหรับนิสสันมาร์คคันนี้นะ ก็แนะนำเลยสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถเก๋งสักคันหนึ่งจริงๆ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชันนะครับอยากแค่ขับใช้งานทั่วไปเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า ภาระในการจ่ายค่ารถไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียนเนี่ยมันสูงเหลือเกินนะครับตกวันละ 300 400 ออกรถเก๋งได้เลยนะครับผ่อนแค่ 4,500 บาทเท่านั้นเอง อ่ะมาต่อกันนะครับพี่ๆกับเจ้าเซียนต้าคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดปี 2018 นะคะนี้ราคา 479,000 บาท อันนี้ก็เป็น segment มินิแวนนะครับที่เหมาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีครอบครัว นะครับเหมาะมากๆจะได้ 7 ที่นั่งนะ แต่เนี้ยเบาะนั่งข้างหลังเนี่ย ต้องบอกว่าพับเก็บให้อยู่นะครับเก็บไว้อยู่นะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ หล่อเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของหน้าจอเนี่ยตรงนี้มีมาให้ในส่วนของหน้าจอนะ สำหรับหน้าจอตรงนี้มีมาให้ด้วยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับเซียนต้าคันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction กล้องถอยทุกอย่างก็มีมาให้ครบหมดแล้ว ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับปี 2018 นะครับแล้วรถทุกคันนะผมการันตีโครงสร้างเดิมเกรด A 100% นะครับรถทุกคันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะพี่ๆค่อนข้างที่จะสวยเลย หรือว่าจะไปในส่วนของ CRV คันนี้นะครับขับ 4 นะครับพี่เครื่องยนต์ดีเซลขออภัยเบนซินขับ 4 เป็น 2.4 EL นะครับตัวท็อปสุดปี 2019 กับราคาแค่ 759,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000นะครับสำหรับ CRV คันนี้นะครับพี่ๆฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าเล่นแล้วเลขไมล์แค่ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับถ้าไปที่อื่นเนี่ยอาจจะเจอเยอะนะ เพราะว่าก็เคยมีลูกค้านะครับที่รอไม่ไหวไปซื้อที่อื่นนะเลขไมล์200,000 กว่านะครับกับราคาที่ใกล้เคียงกันมาก สำหรับ CRV เนี่ยครับอ่ะไปต่อกันนะครับพี่สำหรับโซน A คลิปนี้บอกเลยว่าไปไวนะครับรถจะไปในส่วนของ BRV จอดเรียงกันตรงนี้ 3 คันเลยนะครับขออภัยไม่ใช่ BRV CRV นะครับจอดเรียงกันตรงนี้ 3 คันเลยนะครับกับตัวรองท็อปปี 18นะครับผมทะเบียนเนี่ยได้เลข 3 หลักด้วยนะครับคันนั้น61601นะครับ613 เรทผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับพี่ๆตัวรองท็อปแบบนี้เดี๋ยวผมพาดูภายใน ทั้ง 3 คันก็จะภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ touch screen กล้องถอยทุกอย่างมีมาให้ครบนะครับได้เบาะหนังสีดำแบบนี้ทรงสปอร์ตหล่อมากๆในส่วนของเบาะนะแล้วสามารถปรับในส่วนของไฟหน้าสูงต่ำได้ด้วยนะครับสำหรับ CHR คันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท นะครับพี่ๆผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของสาย Honda ที่สนใจอยากจะซื้อสดนะครับผมก็พอมีนะอยู่ 3 คันนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับคันแรกเลยกับ Civic FB 339,000 บาท รถปี 2013 นะครับกับราคานี้นะถือว่าคุ้ม คันนี้เป็นตัว E นะครับพี่ เครื่องยนต์ 1.8 นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องออปชันเนี่ยเขาให้มาเยอะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่จะซื้อสดนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีมาให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอเรือนไมล์กล้องถอยมีมาให้ครบแล้วคันนี้เบาะฝั่งคนขับได้ปรับไฟฟ้าด้วย คุ้มค่ามากๆ ถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ผ่อนอยู่ประมาณ 6 ปีนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจหรือว่าจะไปในส่วนของ City คันนี้นะครับพี่ CNG เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปติดเองนะครับ ให้เสียเงินนะครับ คันนี้ราคา 200,000นะครับพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะ229,000 บาท พี่รับไปเลย รถปี 2012 เลขไมล์80,000นะครับ แต่ถ้าหน้าใบสบเนี่ยจะเขียน 259,000 บาทนะครับ แต่คันนี้ราคาน่าจะลงแล้วนะครับ น่าจะเหลืออยู่ 229,000 บาทนะสำหรับ City คันนี้นะครับผม ด้านในก็ต้องบอกว่าสวยอยู่นะพี่ไม่ได้เก่านะครับ ในส่วนของภายในถือว่าสวยเลยสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจจะซื้อสดนะครับ อยากจะได้รถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ CNG เดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ไปติดเพิ่มนะ นี่ให้ดูได้เลยนะครับโลโก้ CNG เดิมจากโรงงานมีมาให้เห็นแบบชัดเจนสำหรับ City คันนี้นะครับรอเราเอาการ กับแจ๊สอีกคันหนึ่งผมมีแจ๊ส GK อีกคันหนึ่งนะคะถ้าพี่ๆคนไหนเป็นสาย Honda นะครับมีคันนี้แนะนำอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Jazz GE ราคา 269,000 บาท รถปี 2012 นะครับพี่คันนี้แล้วเป็นตัว Minor Change ด้วยนะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น GK นั่นเองสำหรับตัว Minor Change นะครับสำหรับภายในนี่ ต้องบอกว่าใหม่มากๆนะสำหรับภายในนะครับพวงมาลัย ทุกอย่างคือไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่าไม่มีรอยข่วนเลยนะครับ ในส่วนของเบาะก็เช่นเดียวกัน ได้เป็นเบาะผ้า ค่อนข้างที่จะสวยมากสำหรับตัว Minor Change คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารถ segment ที่ผมผ่านถ่ายผ่านมา 2-3 คันเนาะเรทผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับผมทักแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ BRV คันนี้ ก็เป็น BRV ปี 2016 นี่ครับคันนี้ต้องบอกว่าราคาย่อมเยาวนะ 369,000 บาท รถปี 2016 89 มีนะครับพี่แต่ราคาอยู่มา 400,000 กว่าบาท แต่คันนี้ปี 2016 ปีเก่าหน่อยนะครับแต่ราคาเนี่ยย่อมเยาวมาค่อนข้างที่จะหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งคันนี้ภายในก็ได้เป็นเบาะหนัง เรียบร้อยแล้ว นะครับในส่วนของคันนี้ ถือว่าคุ้มค่านะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 ต้นๆสำหรับคันนี้นะครับ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับหรือว่าจะไปในส่วนของ Ertiga คันนี้โอ้โหบอกเลยว่าน่าโดนสุดนะครับกับ Ertiga นะครับพี่ๆ มาต่อกันนะพี่ขออภัยด้วยนะอยู่ดีคลิปก็หยุดเองนะครับค่อนข้างที่จะหลายรอบเลยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับกับกระบะคันนี้ 1.9 S นะครับ รถปี 2019 นะครับพี่คันนี้ให้ดูใบสคบเลยนะครับกับราคาแค่ 379,000 บาทเลขไมล์ 80,000 ถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะใช้ทำงานเนาะสักคันหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ใหม่ทุกจุดนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถกระบะไปใช้งานขนของวิ่งงานนะครับผมคันนี้เลยนะครับอ่ะมาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับกับ Prerunner นะครับตัวนี้ตัว G นะครับพี่ๆแคปยกสูงคันนี้ ราคาดีมากคันนี้นะผมบอกเลยนี่ครับอ่ะมาดูกันหน่อยนี่ครับราคา 439,000 บาทเป็นเครื่อง 2.8G นะครับพี่รถปี 2016 เลขไมล์ 170,000 เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่รับประกันให้นะครับพี่ในส่วนของโครงสร้างนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แต่ในเรื่องของออปชันเนี่ยถือว่าโอเคนะ กับราคานี้นะครับหน้าจอทุกอย่างมีมาให้ครบแล้วนะครับภายในได้เบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะค่อนข้างที่จะหล่อมากๆตัวนี้ก็เป็นแคปนะครับ ด้านหลังก็กว้างๆเลยนะครับเบาะนั่งแน่นๆนะคันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท ถือว่าโอเคนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับถือว่าโอเคเลยโครงสร้างเดิมเนี่ยผมดูแลให้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของนิสสันนาวาร่านะครับก็มีเข้ามาเช่นเดียวกันมีเข้ามาเรื่อยๆนะแต่นี่ผมขออนุญาตอัปเดตในส่วนของเฉพาะโซน A ก่อน นะครับ ในส่วนของนิสสันนาวาร่าคันนี้ภายในค่อนข้างที่จะหล่อ แล้วค่อนข้างที่จะใหม่หน้าจอสกรีนมีมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้4ประตูตัวสูงนะครับราคา 499,000 บาทราคาลงอีกแล้วนะครับกับตัว 2.5 EL นะครับรถปี 2019 เลขไมล์ 70,000 นะครับต้องบอกว่านิสสันเป็นแบรนด์อะไรที่แบบว่า ราคาค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ ภายในได้เบาะหนังนะครับสีดำตัดส้มหล่อๆเลยสำหรับนิสสันนะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรถโซนเอก็มีเยอะ นะครับมี 10-20 คันเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันอีกคันหนึ่งคันนี้จัดส่งลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ D-Max นะครับ Highlander คันนี้ หล่อเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของใบสคบนะครับ คันนี้ 549,000 บาทนะครับ Highlander นะครับ 1.9Z รถปี 2018 นะครับกับเลขไมล์ 70,000 เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผมได้อีซูไปขับนะ หน้าจอสกรีนทุกอย่างมีมาให้ครบนะคันนี้ภายในได้เบาะผ้าสีดำ หล่อมากคันนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาทได้ 4 ประตูตัวสูงนะครับไปขับแบบหล่อๆเลยจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคันนี้หล่อมากนะครับอ่ะมาดูอีก 2 คันนะครับที่เป็นรถกระบะนะครับพี่ๆสำหรับคันนี้นะครับ D-Max นะครับ 1.9L Highlander 459,000 บาทนะครับ ภายในด้วยเบาะหนังนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ขอดูหน่อยเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้เลขไมล์150,000นะครับพี่สำหรับเลขไมล์คันนี้ได้150,000นะครับยังไม่ได้มีในส่วนของพวกหน้าจอมาให้เนาะกับราคา 459,000 บาทนะครับได้4ประตูนะราคานี้ ได้4ประตูโครงสร้างรถเกรด A นะครับเกียร์ธรรมดา ก็ถือว่าคุ้มนะผ่อน 8,000 กว่าบาท นะครับพี่ๆถือว่าคุ้มเลยทีเดียว หรือว่าจะไปในส่วนของคันสุดท้ายนะครับจัดทรงลงล้อนะครับวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า D-Max คันนี้ 1.9 นะครับลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับกับสีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะครับผม รถปี 2019 นะครับไมล์ 60,000 นะครับผมราคา 469,000 บาทนะครับพี่ๆได้4ประตูตัวเตี้ยไปขับเลยนะครับคันนี้หล่อๆเลยเนี่ยสำหรับวัยรุ่นนะครับทุกอย่างภายในเดิมหมดนะครับภายนอกภายในเครื่องเดิมนะครับผม สำหรับคันนี้หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตรถโซน A นะครับผมก็พาดูคร่าวๆนะครับสำหรับรถกระบะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะดูรถ segment ไหนเพิ่มเติมนะครับอยากจะให้ผมรีวิวคันไหนเป็นการส่วนตัวอยากจะให้ผมรีวิวแบบละเอียดนะครับพี่ๆก็สามารถคอมเมนต์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 056 0534 นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ LINE นะครับ LINE @977dlayz นะครับผมทักมาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ